เมนูวันนี้ ตำถาดแกล้มพวงไข่เจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง กู้คู่กู้คนนะเจ้า บ่ว่าเหนือกลาง อีสานใต้ ต่างประเทศต่างแดน ป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีเจ้า ปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากิ๋นอันนี้เลยเจ้า ส้มตำถาดปลาร้าจ้า ตำถาดปลาร้าเจ้า ผักกับผักแกล้มก็บ่มีหยังค่ะ มีบ่าฮอยเจ้า มีถั่วพู มีผักคอดจ้ะ สลัดคอดเขียวคอดแดงเจ้า นี่เลยจ้า ถาดอะไรมั่ง มีเจ้า มีลักกี้ มีปูอัด แล้วก็มีนี่เลยเจ้า พวงไข่จ้า พวงไข่นะจ๊ะ พวงไข่ซื้อมา 1 กิโลเลย พวงไข่นะจ๊ะ ลวก แล้วก็มีปลากรอบเจ้า มา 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 มากิ๋นเลยเจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวเจ้า ก่อนติดตามรับชมอย่าลืมนะ กด Subscribe กดไลก์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ หื้อป้าเมย์ตวยเน้อเจ้า เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ มาเลยเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเลยเจ้า กำแรกแหกหมาน กิ๋นข้าวเหนียวไปสักหน่อยเนาะ เอาข้าวเหนียวฮองต๊องก่อนเจ้า อั้นแสบต๊องเจ้า พวงไข่จ้ะ พวงไข่ของไก่เจ้า อื้อหือ ลำ หันเลยเปิ้นเอาไปต้มยำ ลำ เหมาะ หิวข้าวจ้ะ หิวข้าว ปูอัด ลำ พวงไข่ เยิ้มๆ เนาะ เหมาะจ้ะ พวงไข่ลำๆ สักกำบ่ เหมาะนะ รสชาติจวดจ๊าดฟาดบึ้มเหมือนเดิมจ้า เผ็ดจ้ะ ตัวเล็กนั่งกินฮอทดอกอยู่ข้างล่าง เนี่ย ข้างๆ เนี่ยจ้ะ เผ็ด
อะไรอะ
ไข่
เปรี้ยวไหม
เผ็ดจ้ะ อิ่มแล้วเจ้า ป้าเมย์อิ่มแล้วค่ะ เผ็ดขนาดเลยเจ้า ขอบคุณเน่อเจ้า ทุกๆ ท่านตี้ผ่อจ๋นจบคลิปเน่อเจ้า ขอบคุณทุกๆ ก๋ำลังใจ๋ตี้ติดต๋ามป้าเมย์มาเน่อ เดี๋ยวป้าเมย์จะฝากตวยไปหาหื้อครบทุกบ้านเน่อเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เผ็ด